สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้เราก็มาเก่งหน้าท้องเช่นเคยนะคะ เริ่มจากเราตั้งเข่าขึ้นมาค่ะ เราใช้มือทั้งสองข้างนะคะ จับปลายเท้าไว้ เก่งหน้าท้องนะคะ หายใจเข้าค่อยๆยกขาขึ้น หายใจออกนะคะ เตะขาขึ้นไปค่ะ และพยายามดึงขาเข้ามานะคะ งอศอกค่ะ เก่งหน้าท้องไว้นะคะ พยายามค้างอยู่ในท่านี้ค่ะ หายใจเข้าออกตลอดเวลานะคะ เก่งหน้าท้องแบบสุดๆเลยนะคะ พยายามค้างท่าให้ได้นานที่สุดค่ะ อย่างน้อยนะคะ หนึ่งนาทีค่ะ พยายามยืดหลังยืดอกไว้นะคะ เก่งหน้าท้องค่ะ ขมวหน้าท้องเข้าไปทางด้านในนะคะ หายใจเข้าออกไว้ มีสมาธินะคะ ถ้าเราล้มก็เริ่มใหม่ได้นะคะ พยายามดึงขาเข้ามา เราจะใช้วิธียืดอกยืดหลังไว้นะคะ หลังอย่างงอนะคะ พยายามยืดอกไว้ ถ้าครบหนึ่งนาทีแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆปล่อยขาลงค่ะ โอเคนะคะ ยังไงแล้วเพื่อนๆก็ลองฝึกกันดูนะคะ เก่งหน้าท้องแบบสุดๆเลยเหมือนกันค่ะท่านี้